สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับวันนี้มาพบกับ Isuzu Mu-X สายซิ่งคันนี้สายซิ่งแท้ๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ RS ขับเคลื่อนสองล้อสีเทาไอเกอร์ใหม่นะสนนราคาคันนี้ก่อนตกแต่งอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอย่างที่ลูกค้ารู้กันสำหรับตัว Isuzu Mu-X รุ่นท็อปสุดอย่างนี้มีชุดแต่งรอบคันมาแล้วมีกล้องสามหกศูนย์พวงมาลัยไฟฟ้าพร้อมกับระบบช่วยเหลือล้นคันเลยนะครับคันนี้จัดทรงสายซิ่งล้อสิบแปดนิ้วเปลี่ยนล้อยางโช้คช่วงล่างจัดทรงโหลดหน้า หนึ่งจุดห้า หลังสอง ด้วยสวยๆแบบนี้สำหรับคันนี้นะครับสเปคล้อแม็กแล้วก็ยางที่ลูกค้าเลือกจะเป็นตัวล้อแม็ก TE สามสิบเจ็ด ตัวนี้เป็นงาน Nk นะครับสีเขาเรียกว่าใกล้เคียงกับ ล้อแท้มากที่สุดแล้วนะสำหรับงานตัวนี้เป็นสีเขาเรียกว่าน้ำตาลไหม้หรือสี copper หยอดสีแดงนะครับยางเป็น Toyotire เอส ที สาม นะครับซีรีส์ของเขาไซส์ของเขาก็อยู่ที่ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับปกติจะเห็นใส่แต่เป็น ยี่สิบ นิ้วนะคันนี้มาเป็นสายซิ่ง ล้อ สิบแปด แล้วก็แก้มใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้ความนุ่มนวลหน่อยนะครับในส่วนของชุดช่วงล่างนะครับจัดเป็น full set เลยนะเป็นโช้คของ Profender นะครับเซตมหานิยมเหมือนเดิมนะครับด้านหน้าเป็น Quennseries นะครับด้านหลังเป็น Piggyback ที่มี sub tank นะครับปรับระดับได้ทั้งคู่นะมาพร้อมกับจัดทรงโหลดเปลี่ยนตัวปีกนกปรับองศาของตัว Profender เหมือนกันแล้วก็ใส่ตัวลูกหมากกันโคลงด้วยนะครับสำหรับคันนี้จัดไปเลยล้อไม่แบะแน่นอนตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้แล้วเรียบร้อยนะครับทรงสวยๆแบบนี้หน้า หนึ่งจุดห้า หลังสองนะครับจะเขาเรียกว่าโหลดลงมาทำให้ balance รถ เขาเรียกว่าจุดศูนย์ถ่วงของรถเตี้ยลงก็ทำให้การทรงตัวดีมากขึ้นอีกหนึ่งอย่างก็คือขึ้นลงสะดวกด้วยนะครับไม่สูงมากก็สำหรับคนที่ชอบสายย่อๆแบบนี้จัดทรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน Isuzu Mu-X ออกแบบมาให้ตกแต่งได้เยอะมากๆนะครับของเล่นก็เยอะใส่หนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยชุดแต่งรอบคันของตัว RS เนี่ยมีมาอยู่แล้วออปชั่นเขามาล้นๆอยู่แล้วนะครับถ้าลูกค้าชอบสายซิ่งด้วยแล้วก็ชอบความปลอดภัยด้วยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนถุงลมนิรภัยมีมากถึงหกจุดนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยคุณผู้หญิงก็ขับได้นะสำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบเขาเรียกว่ารถสไตล์ใหญ่ๆแต่กลัวว่าจะขับยากหรือขับลำบากคันนี้บอกเลยว่าไม่ยากทุกรุ่นของ Isuzu Mu-X นะครับขับง่ายวงเลี้ยวแคบ แล้วก็ทัศนวิสัยดีเพราะว่ารถมีขนาดสูงตัวเขาเรียกว่าพวกกระจกพวกนี้นะครับบานใหญ่บานเต็มสำหรับรุ่นนี้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยภายในก็ติดตั้งตัวพรม หก ดี เพิ่มเติมเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมพาดูภายใน มีปุ่มพุชสตาร์ททุกอย่างครบ ระบบความปลอดภัยอัดแน่นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่ด้วยนะครับแล้วก็มี เบรกมือไฟฟ้าคันนี้ลูกค้าเลือกพรม หก ดี เป็นสีดำตัดได้สีเขียวเลมอนเลยนะสวยๆเพื่อให้รับกับเจ้าตัว สัญลักษณ์หรือว่าโลโก้ RS ของเรา ภายในเน้นโทนดำทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวบุคอนโซลหรือว่าฝ้าเพดานของตัวรถเป็นสีดำหมด มีกิมมิคลูกเล่นด้วยตัว ไฟ ambient light ที่ตัวแผงประตูที่เป็นเส้นสีแดงนะครับ ก็เพิ่มความสปอร์ตเติมเข้าไปนะครับ ดำตัดเขียวตัดแดงสวยๆแบบนี้ ถ้าชอบแบบนี้จัดได้เลยนะครับ ทรงสไตล์ซิ่ง ถ้าเปลี่ยนฝาคาร์บอนอีกหนึ่งชุดจบเลยครับซิ่งแน่นอน ก็ยังไงถ้าลูกค้าชอบแบบนี้นะทักทายหากันได้สำหรับ Isuzu Mu X RS มีทั้งหมด สาม สีนะครับ ก็จะเป็นสีใหม่ เทาไอเกอร์ แบบนี้เทาไอเกอร์ Grey Opaque แบบนี้ แล้วก็มีสีขาวมุก ตัดหลังคาดำด้วยนะ สีขาวมุกก็เป็นสียอดนิยมอีกสีหนึ่งนะครับ เพราะว่าสีขาวกับสีดำเนี่ยมันตัดกัน แล้วก็มีสีดำถ้าเน้นทรงดุไปเลยนะครับ สีดำเนี่ยจะดำหมดเลยกลืนทั้งคันไม่ว่าจะเป็นพวก คิ้วซุ้มล้ออะไรพวกนี้มันจะดำสนิทเลย ก็ถ้าชอบแบบนี้ทักหาอิดกันได้นะครับ ตอนนี้ Isuzu Mu X รุ่น RS มีเครื่อง สองจุดสอง มาใหม่แล้วด้วยนะ ถ้าลูกค้าชอบจัดได้เลยนะครับ โปรโมชั่นดีๆ เครื่อง สองจุดสอง เกียร์แปดสปีดใหม่ด้วย ขับดีแน่นอนอิด confirm สนใจแบบนี้โทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ อิดรับเองทุกสายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดหัวใจให้อิดด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ